ทุกคนช่วยเงินกีบให้แข็งค่าขึ้นได้ครับ สบายดี สวัสดีครับ ผมไปที่ลาวเนี่ยบ่อยมากๆนะครับตั้งเจ็ดปีที่แล้วนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเงินกีบอยู่ที่ประมาณสัก สามร้อย กีบต่อ หนึ่ง บาทนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเกือบ หกร้อย กีบต่อ หนึ่ง บาทนะ ขึ้นมาเป็น สอง เท่าเลยจริงๆนะฮะ เป็นเพราะอะไรวันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็คือคลิปนี้ก็เป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ จริงๆแล้วไทยเองก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาเหมือนกันเมื่อประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วก็อยากจะยกตัวอย่างอะไรบางอย่างให้ทุกคนได้ฟัง และผมก็เชื่อว่าบางทีก็ตัวอย่างอันนี้ก็อาจจะช่วยทำให้แต่ละคนเนี่ยกลับมารณรงค์และช่วยกันใช้เงินกีบให้คุณค่ากับเงินกีบครับ แล้วเงินกีบจะแข็งค่าขึ้นครับ ที่สปป.ลาวนะครับเขานิยมของไทยนะฮะว่าว่าของไทยเนี่ยมีคุณภาพนะครับ แต่ละคนก็ดูทีวีทางด้านช่องไทยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นละคร ไม่ว่าจะเป็นบุพเพสันนิวาส ไม่ว่าจะเป็นเป็นต่อ ไม่ว่าจะเป็นน้องนูนีได้เข้ามา Take Me Out Thailand อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมนะครับ ได้เห็นโฆษณาได้เห็นสินค้าของคนไทยนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะใช้ของคนไทย ก็นำเข้าสินค้าเนี่ยจากไทยเข้ามานะฮะ ก็เป็นเวลาสัก สิบถึงยี่สิบ ปีแล้วครับที่ คนลาวเนี่ยจะใช้เงินบาทนะ เพราะว่าการที่เขาต้องไปซื้อสินค้าที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยก็ต้องใช้เงินบาทครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยจะขายแต่เงินบาท ทำไมเมืองไทยเงินบาทถึงได้แข็งค่าและยังทรงตัวอยู่นี้เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับที่เงินบาทของไทยเนี่ยแข็งค่า ก็เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเองเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เงินสกุลอื่นเลย ไม่ใช้เงินดอลลาร์ไม่ใช้เงิน กีบไม่ได้ใช้เงินหยวนเลยนะฮะ เข้ามาที่ประเทศไทยต้องแลกเงินจากธนาคารจากหน้าด่านเท่านั้น จากตม.จากหน้าด่านจากธนาคารเท่านั้นนะฮะที่มีการแลกเปลี่ยนเงินตรา เมืองไทยไม่มีที่รับแลกเงินที่เป็นเอกชนเลย ไม่ได้อยู่ที่ตามแหล่งต่างๆนะฮะที่กลายเป็นว่าเป็นพวกเอกชนที่รับแลกเงิน ไม่มีตลาดมืดในการรับแลกเงินด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแลกเงินตามธนาคารอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ใช้เงินบาทอย่างเดียว ถ้าคุณจะมาที่เมืองไทยแล้วคุณถือเงินกีบเงินดอลลาร์หรือเงินหยวนนี่เขาไม่ทอนให้คุณนะครับ ไม่ขายให้คุณด้วยนะฮะ นี่คือความแข็งแรงของที่เมืองไทยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากลับมาหันมามองที่ลาวเนี่ย ถ้าเกิดที่จะใช้เงินเงินที่ลาวเนี่ย ก็ใช้เงินบาท ส่วนใหญ่ก็ใช้เงินกีบนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในสปป.ลาวเนี่ย เขาก็รับเงินบาทครับ เพราะว่าเพื่อความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็บริการให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาครับ แต่ยังไม่ถึงขนาดดอลลาร์และหยวนนะฮะ เพราะว่าอัตราการแลกเงินหรือจ่ายคืนนี้ก็คงงงน่าดู เพราะว่าลาวกับไทยเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทกัน คุยกันรู้เรื่อง ฉันได้เงินบาทมาแล้วฉันก็ข้ามไปที่ฝั่งหนองคายอุดรก็เอาเงินบาทไปใช้หรือแลกคืนจากธนาคารก็สะดวกรวดเร็วนะฮะนั่นคือสิ่งที่วิธีการอย่างนี้เป็นมาร่วม สิบถึงยี่สิบ ปีแล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับแต่ว่าขณะเดียวกันเงินกีบที่อ่อนค่าลงนะร่วมเกือบจะหกร้อยกีบต่อหนึ่งบาทแล้วเนี่ยก็เลยทำให้ คุณค่าของเงินบาทเนี่ยยิ่งสูงขึ้นคนก็เริ่มเก็บเงินบาทกันค่อนข้างเยอะพฤติกรรมเริ่มเปลี่ยนไปนะฮะและนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นความหวังดีผมเชื่ออย่างหนึ่งก็คือว่าประเทศเราแข็งแรงเพื่อนบ้านแข็งแรงรอบประเทศแข็งแรงภูมิภาคนี้ก็จะแข็งแรงด้วยแต่ถ้าเกิดประเทศหนึ่งแข็งแรงอีกประเทศหนึ่งอ่อนแอแล้วยิ่งไปต่อว่ายิ่งไปซ้ำเติมยิ่งเสนอข่าวที่ย่ำแย่ทำให้เขาแย่มากๆเอ่อเราจะอยู่คนเดียวไม่ได้ครับผมเชื่อว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วแข็งแรงไปด้วยกันภูมิภาคนี้ก็จะแข็งแรงเชื่อไหมครับว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนลาวเนี่ยเข้ามาเที่ยวไทยเยอะมากๆก่อนหน้านี้ไม่ใช่แค่เสาร์อาทิตย์เข้ามาทุกวันเลยครับอุดรนี่เต็มไปด้วยรถคนลาวนะฮะทะเบียนเต็มไปหมดเลยทางด้านมุกดาหารนครพนมอุบลราชธานีทางด้านไปถึงปากเซด้านล่างนะฮะ คนลาวชอบมาเที่ยวที่เมืองไทยครับมาดูหนังฟังเพลงมาเที่ยวค้างคืน โรงแรมต่างๆมาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อของจากโลตัสเข้าไปที่บ้านเขานะฮะ เพื่อที่ไปใช้ใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยโอ้ยก่อนหน้านี้นี่มาซื้อโดดันกินโดนัทมิสเตอร์โดนัทคริสปี้ครีมนี่ เอาไปฝากกันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะทำให้เศรษฐกิจทางด้าน ชายแดนของระหว่างลาวกับไทยเนี่ยค่อนข้างสะพัดนะฮะณตอนนี้ก็เงียบเหงาลงครับเพราะค่าเงินกีบที่อ่อนแรงลงนะฮะก็เลยจับจ่ายใช้สอยที่เมืองไทยนี่ยากขึ้นเป็นประเทศไทยเป็นของเราก็คงไม่ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าจะซื้อของอะไรบางอย่างซึ่งเป็นสองเท่าตัวเราก็คงหยุดซื้อนะฮะก็เลยทำให้คนลาวณตอนนี้เนี่ยกลับเข้ามาที่ที่เมืองไทยเนี่ยยังก็น้อยลงนะฮะแต่ก็ยังเห็นนะเสาร์อาทิตย์ผมเห็นเลยครับที่หนองคายนะผมชอบไปมากๆเลยนะตลาดบ้านไม้นะอยู่ตรงหนองคายเป็นโอ้ร้านค้าเต็มไปหมดเลยมีซีฟู้ดบุฟเฟ่นะผมก็ชอบไปที่นั่นแล้วผมก็เห็นว่าคนลาวเยอะมากๆเลยตอนนี้ก็ยังจับจ่ายใช้สอยกันอยู่นะแต่น้อยลงเยอะครับ เมืองไทยเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนครับคุณเคยจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้นะฮะประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วชอบที่จะไปเมืองนอกกันครับเพื่อไปซื้อน้ำหอมไปซื้อกระเป๋าไปซื้อเสื้อผ้าคนจะไปฮ่องกงกันเยอะมากๆเลยครับไปแบบเยอะมากๆไปเที่ยวแล้วก็กลับมาบางครั้งไปกินอาหารเที่ยงแล้วบินกลับก็ยังมีนะฮะนั่นคือสิ่งที่ไปเที่ยวเขาแล้วก็จับจ่ายใช้สอยกลับมาณตอนหลังๆนี่มาเนี่ยเกิดมีมาตรการอะไรของรัฐแล้วก็ภาคเอกชนช่วยกันครับ ก็คือทำแคมเปญขึ้นมาคือ Made in Thailand จำได้ไหมครับคาราบาวออกมาร้องนะฮะแล้วก็ใช้ของไทยนิยมของไทยเที่ยวไทยนะปูแคมเปญมาตลอดเวลานะครับแล้วก็ทำให้มีความรู้สึกว่าโห กระเป๋าแบรนด์เนมเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยนะฮะก็คือมีการลดการเดินทางไปต่างประเทศ ใช้จ่ายใช้สอยแทนที่จะซื้อของจากประเทศต่างๆ ก็เริ่มที่เบาบางลง หรือแม้แต่จะมีโครงการโครงการหนึ่งนะฮะที่มาส่งเสริมนะอย่างเช่นก่อนหน้านี้ของคนไทยเนี่ยเวลาจะมอบกระเช้าให้คนอื่นเนี่ยก็จะมีเหล้าใส่เข้าไปด้วย หรือว่าเอาเหล้าไปให้เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหของแพงดูดีมากๆเลยนะฮะนั่นคือการอวยพร แต่มีแคมเปญออกมานะครับที่บอกว่าให้เหล้าเท่ากับแช่ง นั่นก็คือสิ่งที่คุณกำลังให้ในสิ่งที่ไม่ดีต่อร่างกายเนี่ยเพราะฉะนั้นจงหยุดให้เหล้านะแล้วหลังจากนั้นมากระเช้าที่อยู่ในห้างนะ ไม่มีเหล้าอยู่ในนั้นเลยครับมีผลไม้มีอะไรบางอย่างเนี่ยเต็มไปหมดโดยที่ไม่มีเหล้านี่คือสิ่งที่ประชาสัมพันธ์ที่ช่วยออกมาแล้วบอกออกมาและทุกคนก็เชื่อแล้วทุกคนก็เห็นดีด้วยก็เลยทำให้คุณค่าของแต่ละอย่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะฮะหันกลับมาที่สปป.ลาวนะครับที่เงินกีบที่อ่อนค่าลงก็เป็นเพราะว่าเป็นการปั่นจากตลาดนอกด้วยสถานที่แลกเงินอยู่เต็มไปหมดเลยครับเกือบทุกเมืองเลยครับถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นบ้านเรือนเป็นที่ที่รับแลกเงินเหมือนจะเป็นพวกเอกชนสามารถโทรไปแล้วก็รับแลกเงินบาทเป็นเงินกีบได้นะเรทก็ขึ้นอยู่กับแต่ละที่เลยนะฮะแล้วก็มีการปั่นค่าเงินกันเกิดขึ้น ปั่นให้สูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทั้งเจ้าใหญ่เจ้าเล็กนะฮะตอนนี้ก็เลยทำให้การปั่นค่าเงินเนี่ย เอ่อถ้าอยู่ในเรทของธนาคารอยู่ที่ประมาณ ห้าแปด ห้าเก้า แต่ถ้าเกิดเป็นเรทนอกที่เป็นสถานที่ที่เขารับแลกเงินเป็นตลาดมืดแล้วกัน จะอยู่ที่ หกห้า หกเจ็ด หกแปด สูงไปขนาดนั้นนะสู้จนถึงขนาดนั้นก็เลยยิ่งทำให้ค่าเงินกีบเนี่ยยิ่งอ่อนแรงลงขึ้นไปอีกแล้วก็ขณะเดียวกันแต่ละคนก็เก็บเงินบาทแล้วตอนนี้ภาครัฐเขาเองก็กำลังปราบกันอยู่ตั้งแต่ต้นปีมานี่เขาปราบคนที่รับแลกเงินเจ้าใหญ่ๆนะฮะค่อนข้างเยอะมากๆนะครับและตอนนี้ก็สถานที่ที่รับแลกเปลี่ยนเงินเป็นของเอกชนเนี่ยเป็นของเจ้าเล็กๆเนี่ยก็ถูกปิดตัวลงนะฮะนั่นคือเป็นมาตรการที่ปิดตัวลงเพื่อให้กลับมารับแลกเงินที่ธนาคารนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้ค่าเงินกีบยิ่งอ่อนแรงลงยิ่งเข้าไปใหญ่นั่นก็คือคนในประเทศเองฮะต้องเห็นคุณค่าของค่าเงินกีบครับหันกลับมาใช้เงินกีบนะครับเหมือนเมืองไทยครับที่ใช้เงินบาทนะฮะไม่ใช้เงินสกุลอื่น ผมเห็นหลายๆเหตุการณ์เลยครับอย่างเช่น จะให้ของขวัญหรือจะให้เงินเนี่ยเรามักจะเห็นคนลาวให้เงินบาทเพราะมีความรู้สึกว่าเงินบาทเนี่ยทรงคุณค่ามีค่ามากๆคนหนึ่งก็ให้เป็นแบงค์พันนะโอ้ได้เงินไทยด้วยเป็นเงินบาทด้วยนั่นคือสิ่งที่ให้คุณค่าในเงินบาทถามว่าผมเป็นคนไทยผมดีใจไหมดีใจแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่สปป.ลาวเนี่ยค่าเงินอ่อนค่าลงเนี่ยวิธีแก้คือยังไง ทางคนสปป.ลาวเองทุกคนต้องให้ค่าเงินกับค่าเงินกีบครับให้เห็นว่าเงินกีบมีคุณค่า ให้เป็นของขวัญให้เป็นเงินเนี่ยก็ขอให้เป็นเงินกีบอย่างเช่น หนึ่งพัน บาทก็จะได้เกือบ หกแสน กีบนะฮะผมก็รณรงค์เหมือนประมาณว่าถ้าจะให้เป็นของขวัญก็ให้เป็น หกแสน กีบนั่นแหละครับเท่ากับ หนึ่งพัน บาท นะฮะแล้วก็เห็นเป็นคุณค่าว่าโอ้โห ให้ต้อง หกแสน กีบเนี่ยให้เยอะมากๆเลย นั่นคือสิ่งที่รณรงค์ที่ทำให้แต่ละคนเนี่ยหันกลับมาใช้เงินกีบให้คุณค่ากับเงินกีบ ในเมื่อเวลาทุกอย่างมันให้คุณค่ากับเงินแล้วเนี่ย เงินอันนั้นก็จะแข็งค่าขึ้น เป็นที่ต้องการมากขึ้น ต้องการใช้เงินมากขึ้น คนหันมาเก็บเงินกีบมากขึ้น เงินกีบจะค่อยๆทยอยที่จะแข็งค่าตัวมากขึ้น พอถึงณเวลานั้น เงินกีบแข็งค่ามากขึ้น คนที่เก็บเงินกีบก็จะได้กำไรครับ อันนี้ผมห่วงใยนะ อันนี้อย่างที่บอกครับ ผมเป็นคนไทยไม่ได้พูดขึ้นมาเพื่อที่จะ discredit เงินของคนไทย แต่เป็นความห่วงใยที่อยากจะให้บ้านเราบ้านเขาและทุกๆบ้านเนี่ยมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น เพราะว่าเงินบาทไทยตอนนี้ก็แข็งค่าเป็นอันดับต้นๆ ค่าเงินกีบเนี่ยก็อ่อนค่าลงเยอะๆมากเหมือนกัน ถ้าเรามาเดินทางสายกลางให้เงินของเราเนี่ยอ่อนค่าและแข็งค่าขึ้นพอๆกัน เราจะเดินทางไปมาหาสู่และใช้จ่ายง่ายขึ้นครับ เพราะว่าค่าเงินกีบที่แข็งค่ามากๆก็มีจุดอ่อนเหมือนกัน จุดอ่อนก็คือถ้าเงินแข็งค่าเกินไปเนี่ยเราจะแข่งขันกับเวทีโลกไม่ได้ จะสังเกตว่าตอนนี้สินค้าของจีนหรือของเวียดนามเนี่ยมีราคาถูกมากๆครับ หลายๆธุรกิจของคนไทยเนี่ยก็ต้องม้วนเสื่อกลับบ้านเลยนะครับ เพราะสู้ราคาของทางด้านเวียดนามของจีนไม่ได้ ตอนนี้นะที่จีนมาเนี่ยมีราคาแบบ ยี่สิบ บาททุกอย่างนะ โอ้โห ทำไมถูกจัง ถูกกว่าแบรนด์ไทยอีก ก็ขึ้นอยู่กับครับว่าตอนนี้เราจะใช้ของอะไร เพราะว่าเงินบาทไทยแข็งค่าขึ้น ก็เลยทำให้ของของเราแพงกว่าของคนอื่น แต่ขณะเดียวกันของสปป.ลาว ลองมาดูว่าเงินกีบที่อ่อนตัวลงก็เป็นในสิ่งที่ทำความยุ่งยาก ทำความลำบากให้คนที่อยู่ในประเทศ แต่ขณะเดียวกันจุดดีของเขาก็คือว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่ค้ากับชาวต่างชาติจะได้เป็นเงินสกุลต่างๆ อย่างเช่นโรงแรมการท่องเที่ยวสายการบินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับคนข้างนอก เวลาเข้ามาถึงที่สปป.ลาวเนี่ยก็จะดูถูกลงทันทีใช้เงินตอนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นคนจีนเกาหลีญี่ปุ่นหรือว่าจะเป็นชาวต่างชาติก็เข้ามาที่สปป.ลาวค่อนข้างเยอะครับ คนไทยก็ยังเที่ยวอยู่เยอะครับ เพราะว่าเราก็มีความรู้สึกว่าถูกเนาะจ่ายเป็นเงินบาทก็ยังถูก ทางด้านโรงแรมเอง ทางด้านสายการบิน ทางด้านร้านค้าเองก็รู้สึกแฮปปี้ครับ เพราะว่า ถ้าของถูกเขาก็จะขายได้ดีมากยิ่งขึ้น ถ้าของแพงเงินแข็งค่าขึ้น ก็จะขายได้น้อยลง มีทั้งดีและไม่ดีนะฮะ แข็งเกินไปก็ไม่ดี อ่อนมากเกินไปก็ไม่ดีฮะ ก็ระวังอย่างยิ่งก็ที่ทำให้ ระหว่างสองประเทศเราเอง ไทยกับลาวเองเนี่ย ได้เดินทางกันสะดวกมากยิ่งขึ้น กลับมาใช้ กลับมาใช้จ่าย กลับมาท่องเที่ยวระหว่างไทยไปลาว ลาวมาไทยได้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วสุดท้ายนี้ก็ขอรณรงค์และขอเอาใจช่วยนะ สปป.ลาวเนี่ยกลับมาแข็งแรง เหมือนเดิมครับ คราวหน้านะครับ ถ้าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ย เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง ไทย LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ